หนึ่ง สอง สาม สี่ เอามือช่วยดันไปด้วย เวลาดันปั๊บ ทั้งเข่า เข่าดันไป มือดันไป พร้อมกัน บางทีสองที ปั๊บ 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 เอาไหม ปั๊บ ตึง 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 ถูก ปั๊บ ปั๊บ เวลายัด เอนตัวมาข้างหลัง เอนตัวข้างหลัง ยัด เอนตัวข้างหลัง เอนตัวข้างหลังเลย เอนตัวข้างหลัง เอาไหมลูก เอาไหม สะดุ้งสะโพกยาวๆ หนึ่งที สองที ถูก ซ้ายขวา 10 ที แทงตรง สะดุ้งสะโพกขึ้น ดึงเข้ามา ดึงเข้ามา สปริงตี 10 ที ซ้ายขวาเลย ปัง ปัง โค้งโค้ง ดึงเข้ามา